วิดีโอนี้มีเนื้อหา spoil anime ที่ถูกนำมาเลือกนำเสนอในวันนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ได้สื่อในแง่ของการ appreciate ชื่นชมผลงานสักเท่าไหร่นะฮะ ประกอบกับการรีวิวแบบลวกๆ นิดนึง อันดับที่ สิบ ลูลูชแลมจำนามสกุลไม่ได้ จากโคดกิอัตพระเอกหัวใสชีวิตบัดซบ พอคุณคิดหักหลังทรยศบัลลังก์พ่อ แก่นเรื่องที่นำเสนอสงครามการเมือง ชนชั้น ชาติพันธุ์ พร้อมๆกับความสนุกในแง่ของกลยุทธ์ยุทธวิธี การชิงไหวชิงพริบ blah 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 พระเอกเทพรูรูชเป็นตัวละครที่ ทำให้ผม cringe และลั่นขำหนักที่สุดในบรรดาพระเอกเทพ สิบ ตัวที่ยกมาในคลิปนี้นะฮะ ขอบอกได้เลย หลักๆคือบทพูด บทพูดของรูรูชเนี่ย บ่อยครั้งมากที่ทำให้ผมอยากจะ
も気づいたか。撃っていいのは撃たれる覚悟があるやつだけだと。
แบบ ชีวิตกูแม่งเหี้ย กูจะล้างแค้นพวกมึงทุกคน กูคือ ข้าคือลูลูชนามสกุลอะไรไม่รู้ ขอสั่งให้เจ้า ชินี น้ำเน่าสัตว์ไอ้เหี้ย อาจจะเป็นพระเอกคนแรกๆในวงการที่ริเริ่ม ความ cringe edgy ก็ว่าได้นะโค้ดกีอัสพยายามจะเป็นทุกแนว การเมือง สงคราม สะท้อนสังคม หุ่นยนต์ ความรัก ปรัชญาและ supernatural แต่ที่ผมมองว่าเรื่องมันพังเนี่ย ก็คงจะเป็นเพราะว่า plot hole plot hole เนี่ยแบบ ถ้ามึงจะทำอย่างนี้นะทำไมมึงไม่คุยกันตั้งแต่ทีแรก ฮะ มึงไม่ต้องมา ยิงปืนสู้กัน มีคนตายก็ได้ปะ คุยกันนี่ คุยกันก่อน อันดับที่เก้าโซระจาก No Game No Life โซระเนี่ย เป็นพี่ชายที่หลีน้องสาวหัวปักหัวปั๊มผู้คิดพิชิตโลกแฟนตาซีที่เกมคือชีวิต พระเอกปืนเกลียวที่ท้าตีต่อยกับชาวบ้านไปทั่วนะฮะทำตัวอย่างกับว่าตัวเองมีบท ตัวเองมีสคริปต์วางอยู่ตรงหน้า เหมือนมันรู้อะว่าตัวเองจะทำอะไรยังไงก็ชนะอยู่แล้วด้วยเหตุผล cringe ๆที่เอามาอ้างนะฮะ แต่ทั้งเรื่องโดยรวมก็ถือว่าสนุก ติดหน่อยก็คือมี service เยอะเกินความจำเป็นนะฮะ และมุกตลกที่มักจะเป็นมุกที่เล่นเล่นด้วยบทพูดที่รวดเร็วและปวดหัวแบบตัวละครมันจะมันจะแบบว่าแล่นๆขึ้นมาแบบ <laughs> แบบเนี้ยนะฮะ มุกตลกของเรื่องนี้ อันดับที่แปด อายาโนะโคจิ ฉันน่ะไม่เคยเห็นว่าพวกนายเป็นเพื่อนหรอกนะ พวกนายน่ะ มันก็แค่เครื่องมือที่นำพาฉันสู่ชัยชนะเท่านั้นแหละ <laughs> Classroom of Elite การเมืองในโรงเรียนคนอวดฉลาดที่ห้อง C ล้มห้อง D ห้อง D ล้มห้อง A ห้อง A ล้มทั้งห้อง C ห้อง D โดยที่ห้อง B ไม่เสือกเหี้ยอะไรเลยก็อยู่ดีกินดีได้ แล้วมึงจะตีกันไปทำไมเรียนจบมามีงานทำก็พอไอ้เนื้อเรื่องที่ขาดรายละเอียดไปบ่อยบทพูดพระเอกที่เอจี้ทำเท่ไปงั้นน่ะแต่ไม่มีการแตกความใดๆในเรื่องเลยพระเอกต้องการอะไรในชีวิต กูไม่รู้พอไม่ไม่บอกแม่งทำมาขายนิยายสัตว์ไปอ่านนิยายเอาอันดับที่เจ็ด Cringe ริโตะจาก Sword Art Online ผมไม่รู้นะครับว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าช่วงแรกๆของ Sword Art เนี่ยควรจะบอกจุดประสงค์ของเรื่องให้ดีซะก่อนนะฮะแต่กลับให้ไอโตะไปทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวไปเป็นวณิพกพเนจรเดี๋ยวเข้าตี้เดี๋ยวตี้แตกเดี๋ยวเจอเมียคนแรกเดี๋ยวไปช่วยคนนู้นคนนี้บ้างซึ่ง ผมก็เลยเลิกดูนะเพราะว่ามันแบบ เห็นครับว่ามันพังเพราะฮาเร็มเลอะเทอะด้วยนี่ ก็ไม่รู้สินะ อันดับที่หก anime ที่เปิดตัวได้ cringy ขนาดที่นักรีวิวต้องกุมขมับเพราะไม่นึกว่าปี สองพันยี่สิบ จะยังมีอะไรอย่างนี้ออกมาบอกตรงๆเลยนะฮะว่าตอนที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเรื่องนี้เปิดตัวได้ขยะสัตว์ไม่ว่าจะเป็นโฮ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 ข้าเนี่ยเป็นจอมมารที่เกิดใหม่จาก สองพัน ปีก่อนกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างคิดจะท้าสู้งั้นเหรออ่ะ ยอมหรือยัง ยอมยัง ยอมยังยอมยังยอมยัง เลิกเรียนก็พาสาวที่ตกได้ไปกินข้าวนะฮะวันต่อมาก็ตกสาวคนใหม่ได้จูบแรกมาหนึ่ง อี เอ แต่ช่วงหลังผมเริ่มที่จะเห็นพัฒนาการของเรื่องนะฮะว่าเออมันก็ยังมีความพยายามที่จะใส่ความลึกซึ้งเนื้อเรื่องปรัชญาอะไรมากขึ้นนะฮะ ก็ดูดูอยู่ว่ามันจบมาจะเป็นยังไงถ้าจบดีก็ชมนะฮะถ้าจบห่วยก็ด่า อันดับที่ห้าชินจากเคนจะโนมาโกะพระเอกเทพเกินไปจนเรื่องไม่มีอะไรจะทำแล้วบวกกับเรื่องที่ไม่รู้จะเอาความต่างโลกมาใส่ทำไมในเมื่อมึงไม่ได้ใช้อะไรกับส่วนตรงนั้นเลยจบครับอันดับที่สี่
Okay.
โทยะจากอิสไกสมาร์ทโฟนพระเอกเทพเกินไปจนเรื่องไม่มีอะไรจะทำแล้วตอนที่หนึ่งตกเมียคนที่หนึ่งตอนที่สองตกเมียคนที่สองตอนที่สามคนที่สาม
Okay.
สี่ ห้าอะไรก็ว่าไป anime ที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเป็นเรื่องที่กล่อมนอนได้ดีจริงๆครับอันดับที่สามฮาจิเมะจากอาริฟูเรตะ กูเกลียดมึง กูเกลียดพวกมึงทุกตัวที่ทำให้กูต้องเป็นอย่างนี้ถ้ากูออกไปได้เมื่อไหร่นะกูจะฆ่า กูจะฆ่าพวกมึงทุกคนโอชิเอเกโอชิเอเกโอโซโนสกุมิโอ anime ชิลๆสบายๆนะฮะเหมาะอย่างยิ่งกับการที่จะเปิดดูกับครอบครัวก่อนนอน ที่แม้คุณภาพแอนิเมชันจะทำออกมาได้หมาไม่แดก แต่การเล่าเรื่องหมาก็เมินอีกเช่นกัน อันดับที่สอง Assassin Pride เมื่อคุณได้รับหน้าที่มาฝึกสอนสาวน้อยผู้ด้อยความสามารถ โดยที่แท้จริงแล้วคุณจะต้องฆ่าเธอ แต่คุณก็ไม่ฆ่าเธอ เพราะคุณชอบกินเด็กเพื่อที่จะคอยเช็ดตูดให้กับเด็กสาว ที่คุณไม่ยอมให้เธอได้เติบโตหรือเรียนรู้เหี้ยอะไรด้วยตัวเองเลย แล้วคุณจะดูเรื่องนี้ไปทำไมครับ ผมเน่ะ เป็นแวมไพร์ที่ไม่มีใครต้องการนะ เราจะรักกันได้เหรอ My Little Lady อันดับที่หนึ่งแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของพระเอกเทพยอดแย่ของเราในเวลานี้ นั่นก็คือ ริฮิโตะจาก Plunderer ไม่อยากจะพูดถึงนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไง ครบอะ ครบเครื่องทุกอย่างที่ขยะควรจะมี พระเอกเทพพลังลับ service นมเนยนางเอกกะหรี่บทพูดเสื่อมๆ building พังๆ ตลกโง่ๆ นอกจากนั้นผมก็ไม่รู้แล้วว่าเรื่องนี้มันมีอะไรดีอีกไหม เพราะผมไม่อาจจะทนดูถึงตอนที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ฮะ ใครจะมาเคลมผมก็ตามสบายครับผมไม่ว่า เพราะที่พูดเนี่ยก็แค่รู้สึกว่าเรื่องมันแย่สุดตีนจริงอะ แนวพระเอกเทพนะฮะ ไม่ใช่แนวที่แย่ เป็นแนวที่ดีเลยล่ะ ถ้ามันมีอะไรที่จะเล่นกับปมความเทพของพระเอกที่ดีได้นะฮะ ตัวอย่างแนวนี้ที่ดีๆก็เช่นวันพันแมนเรารู้กันอยู่แล้ว Death Note ไม่ต้องพูดถึงครับ ฮิโอกะเนี่ย พระเอกเทพไหม เทพครับ แต่ทำไมคนเข้าถึงชื่นชมยกยอชูหาง ว่าเรื่องพวกนี้มันดี ก็เพราะว่าพระเอกมันยังมีมิติอะไรอยู่บ้างยังไงล่ะฮะ พระเอกยังมีเครียด มีกดดัน มีเศร้า มีอะไรบ้างที่เขาทำไม่ได้ แต่สิ่งที่สิบเรื่องพวกนี้ทำ คืออย่างนี้อะฮะ ทำได้ทุกอย่างบ้าง ฮาเลมบ้าง บทพูด cringy edgy บ้าง คนเขาถึงบ่นๆกันยังไงล่ะฮะ